พุทธัสสะ นะโมเลียว นะโมไตสือไตปุย กิวโขกิวลาง กวงไตเก็บเหล่งต่ำกวงเสียงผู้สัก นะโมหก นะโมเจง นะโมกิวโขกิวลาง กวงเสียงผู้สัก นี่นะโมเจง តិចក៏បាក់តាំងនមោតាមបីយ៉ាង ព្រោះនមោនេះរបស់សំខាន់ មិនថាតែធ្វើអុយចោលនមោមិនបាន សេកថាបួសលោកបួសនេន ចូលវត្តចូលវា ទាំងធ្វើបុណ្យដុតខ្មោចអីណា ต้องថានមោ ព្រោះចុះនមោនេះសំខាន់ แปลថាអុយ นะโมแปลว่าการนอบน้อมระลึกถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย ซึ่งมีบิดามารดาเป็นต้น บิดามารดาให้อะไรเราถึงระลึกถึงบุญคุณ แม่กับพ่อหรือบิดากับมารดานี้ ให้ของที่ติดตัวเรามาตลอดชีวิต สิ่งที่แม่ให้เรียกว่าธาตุน้ำ สิ่งที่พ่อให้เรียกว่าธาตุดิน ธาตุดิน ธาตุน้ำที่แม่ให้มีปิตตังน้ำดี เสมหังน้ำเสลด ปุพโพน้ำเหลือง โลหิตังน้ำเลือด เสโทน้ำเหื่อ เมโทน้ำมันข้น อัสสุคือน้ำตา วสาคือน้ำมันเหลว เขโลคือน้ำลาย สิงคานิกาคือน้ำมูก ลสิกาน้ำไขข้อ มูตตังคือน้ำมูตร นี่เป็นธาตุน้ำที่แม่ให้เรามา มีใครไม่มีบ้างที่ได้นับมา มีทุกคน และธาตุดินที่พ่อให้มาคือเกสาคือผม โลมาคือขน นขาคือเล็บ ทันตาคือฟัน ตะโจคือหนัง มังสังคือเนื้อ นะหารุคือเอ็น อัฐิคือกระดูก อัฐิมิญชังคือเยื่อในกระดูก วัคคังคือม้าม หทยังคือหัวใจ ยคณังคือตับ กิโลมะกังคือพังผืด ปิหากังคือไต ปัปผาสังคือปอด อันตังคือไส้ใหญ่ อันตะคุณังคือไส้น้อย อุทยังคืออาหารใหม่ กริสังคืออาหารเก่า มัตตะเก มัตตลุงคังคือเยื่อในสมอง